โอเคครับคุณดูครับ วันนี้คู่รอบแรกเลยนะครับ Impossible กับ Awake นะครับ นี่เปิดแทงครับ เวฟขับแทงอะไร
เดี๋ยวจะแทงอะไร พี่ติน
ไม่ได้
เอาอะไร ไปเอาอะไร
ผมเล่น Awake ให้มาผมเล่น Awake ให้มา 10M มา
เอออันนี้จด
เออจดอยู่จดอยู่
Awake 10M มา
ไอ้ไฟกี่ M นะ
10M
M งั้นก็ต้องไป Awake ให้หมดนะ
อเดอเดอเดไป Awake อเดใครฝั่ง Awake ก็ต้องแทงพี่อาร์ม
มันเปิดเน็ตตรงไหนวะพี่
พี่ตินก็ต้องไป Awake
ถ้ามึงจะแทง Impossible พี่อาร์มก็จะไปอยู่ Awake แล้วแต่มึงเลือกกันอะ
แต่ไม่รู้ว่าถ้าเบบี้ชนะมันเว้ยแต่ถ้าเบบี้แพ้มันจะงอมกันปะวะ
อัดคลิปอยู่ด้วยเอาดิมีคลิปเป็นพยานเอาดิกูไม่เกี่ยวนะครับ อย่าปลดกูนะไอ้เหี้ย กูแค่เป็นกรรมการในสัตว์
หลังต้องไป Awake แล้ว
มาดิมาเอาเวกก็ได้มา 20M
เท่าไหร่ครับ
20M ครับ
เจียเพื่อนเต้นด้วยนะเจียเพื่อนเต้นด้วยนะ
ครับลุง
พี่ตินน่ะ Awake เท่าไหร่
เอาไว้โอชัยยังมาเต้นจริงจังโอเต้นจริงจังโอเต้น ดินลั่นพี่เบม
ไว้ก่อน
โอ้
พี่ตินมันเปิดเน็ตยังไงวะพี่ติน
ไอ้รัก Awake ไอ้รัก
เออ 20M เอาเวก 20M
ใช่แล้วถ้าพี่อาร์มเสียใครจ่ายเนี่ย
ไอ้นิว
จ่ายเอง
จ่ายเองนะมีคลิปเป็นพยานนะ
อะไรครับถ้าอาร์มเสียก็ไอ้นิวจ่ายไง
เดี๋ยวจ่ายเองแล้ว M ใคร
ไอ้นิว
M พี่ไง
ไง
เออก็ M พี่ไง
แต่ถ้าได้ไอ้นิวแต่ถ้าได้เว็บขับออนเกมโคตรไว
ถ้าได้อะพี่อาร์ม
เดี๋ยวก็ไปเอา เดี๋ยวก็ไปเอาเนี่ย
ค่อยไปเอา
ถ้าได้เดี๋ยวก็ไปเอา
ถ้าเสียไว้ก่อน
รอบแรกด้วย
ไอ้นิว
พี่ตินมันเปิดเน็ตยังไงพี่ติน
โอ้แค่30 M มึงเหรอวะ
เปิดเน็ตอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
ไม่อยาก
เปิดเน็ตโทรศัพท์อะ
Cellular
วะ
Cellular Wi-Fi อะไรตรงนั้นเนี่ย
พี่ตี
อันนี้มึงเล่นแบบไม่มีต่อใช่ปะไม่มีต่อ
แทงนี่เท่าไหร่
เอาไป 10M อ่ะช่วยเล่นเล่นขำ
โอ้ 20 20
ๆมึงโถเอ้ยไอ้เหี้ย
20ไปพี่ติ้น
ถ้าพี่ติน20ก็เป็น50พอดีไง จะได้เป็น50พอดีรวม
เออไอ้เหี้ยมา
เออ
แม่งน้อยเกินไม่น่าเล่นเลย
จ่ายก่อนได้นะอาร์มจ่ายก่อนไหม
เดี๋ยวผมก็ได้แล้ว
อยากแดกเงินเว็บขับไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยใครชนะก็ได้ไอ้สัตว์กูอะ
เขาอุตส่าห์ให้เลือกฝั่งกันเลยนะเว้ยพี่เลือกอเวกพี่อาร์มอยู่
เลือกเหี้ยเลยเขาเลือกเบบี้มาไอ้เหี้ย
อะไรเขาบอกเดี๋ยวไปอเวกให้เมื่อกี้
มากูเล่นเนี่ยเอาเวกอะตามเนี่ยมัน
ใช่ป่ะตอนแรกเขาพูดใช่ไฟว่าเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งให้
เอาเอง
เขาไม่ได้บังคับเขาไม่ได้บังคับถ้าพี่อยากฝั่งไหนก็ฝั่งนั้น
เบบี้แพ้ไม่ได้อ่ะพี่แต่ถ้า late game อ่ะ แล้วเบบี้แบบว่าแบบยังทำเสาไม่ได้อ่ะเบบี้ก็กดดันนะเว้ยพี่ตินเอาเวกันแหละมาแน่
อเวกแม่งอเวกแม่งดี late game ได้บางทีอ่ะ
แล้วแทงปะล่ะแล้วแทงปะล่ะ แลมบ็อกกี้อ่ะ
แทงหรือเปล่า
ไม่เล่นครับ แทงอะไรกันนักหนา
มึงบอกสิว่าไม่เล่นการพนันนะ
ครับ
กล้าพูดไหม
ใครอยู่ในดิสบ้างวะกูเรียกแทงให้หมดอ่ะ
เฮ้ย
แล้วกันแล้ว
เหลือใครยังไม่แทงอีก
เชียร์เต้นหน่อยเชียร์เต้นหน่อย
จะเต้นเล่นตัวอะไรวะ
มาครับคนดูใคร
จริงจังโอเต้น
เออจริงจังโอเต้นอ่ะไอเต้นได้ยินเปล่ากูรู้มึงมาดูคลิปไอ้เหี้ยเป็นพันวิวอ่ะเผลอๆมึงดู100วิวอ่ะ
หน่อยดิ
เผลอๆมึงดูกู100วิวอ่ะไอเต้นไอ้เหี้ยอิชิตาปูรูแปงอ่ะ
ไอ้จับภาพดีๆนะเหี้ยคลิปสวยๆนะ อย่าไปล็อก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยทีฮันเลดมาด้วยเหรอ
ดีตัวขอรับป่ะ ไปไป ดอกแรกเป็นไง
อุ้ยใครจะตายคนแรกอุ้ย สอง
ตายเยอะว่ะฝั่งนั้น
ตรงเปิดแล้ว อุ้ย
บุกโคตร
ตรงกับโมลาดยิงคู่เลยตรงกับโมลาดยิงคู่เลยโอ้โห
เอพีเท่าไหร่กัน
อีซี่มัน
เนี่ย
อีไปไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
หยุดไม่ได้หยุดแล้วตายนี่ไงโดนดูด
มูลาดหมดหลอดเป่าวุ้นจิ้นไอ้เหี้ยขบวนการเป่าวุ้นจิ้นตรงกับมูลาดไอ้เหี้ยขบวนการจีน
มาแล้วทะเลไอเวนมาแล้ว มาอีกที
แล้วน่าจะเหลือไอเวนอ่ะ
คิวโอ้โหไม่คิว
เอาไอ้เสลอไม่หลบอ่ะ
เอาดิ
โดนดู
เอาดิ
ยกว่าวฮะทีฮันเลดยกว่าวฮะอุ้ยเอ็นเอ็นเอ็นยกสวย นักแข่งเก่าแล้วเนี่ยตัวเนี้ย อุ้ยคิวหลบด้วยเวอร์
เฮ้ยอีอะไรวะเฮ้ยอพอลโลโอ้ย W ดิเออ
มีได้เสียนี้มีได้มีเสียครับ
ไปแล้วราชามาแล้วราชามา
ลั่น
โอ้ย แม่นว่ะ
ไม่โดนดูดไม่โดนดูดแต่ราชาลั่นกูบอกเลยดีออมาแล้วครับอุ้ย
ไอ้นอน
เหี้ย
ไปไป
ดีออ
หยุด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 
ไป
ไป เบล
โดนดูดไอแพนด้าไอแพนด้านี่นักแข่ง
มาเขือวะ
เออ
โดนตาย
ยาว W ยาว W ยาว
วิ่งไปล่างดิโอ้น่าจะวิ่งไปล่างนะเมื่อกี้
สวย
ไม่มันจี้มาเว็บ
หมด
หน้าตาย
มาเว็บ
สวย
เขาจี้ให้เวฟหมดเขาจี้ให้เวฟหมดอุ้ยหมดหลอดมะเขือหมดหลอด
แค่ควิกซิลเวอร์ตั้งเกม
นิวดิวไอ้นิวดูแทนคอกไอ้นิวอุ้ย
โอ้ยเฮียตายยากๆหน่อยดิมาแล้วแฮนค็อกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วอุ้ยโดนหมดหลอดเกือบหมด
นัดน้อย
หมดหลอด
นัดน้อยจัดให้หมดหลอด
ไอ้เหี้ยมันเข้ากันไม่ได้เลยเหรอวะ
โคตรโหดไอ้เหี้ยแต่
มันมีกระบองไง
ที่มันตึงมันจัดเลยอ่ะมันตึง
กระบองอ่ะแบบว่าแบบมันอีสวนวิหกได้สบายอ่ะ
เอาดิ
เอ้ยลูฟี่ทุบลูฟี่ทุบใครเล่นวะแบกิวหรือเปล่า
แบกิวอะซูโม่มาแล้วมาแล้ว
เต็มหลอดเลย
โอ้ดูด้วยกลับมาดูพอดี
นาเดียนาเดียนาเดีย
อุ้ยหมดหลอด
นาเดียแม่งบ้าจังวะ
เขาเริ่มดันแล้ว
แพนด้าโดนแพนด้าโดน
จริงจังเราเต้นพลาดไปดีเรียบ
เกิดเข้าแล้ว
ดูดมันเยอะเว้ยมันมีฝั่งละสี่ใช่ป่ะดูดอ่ะ
ไม่พลาดแค่โอเวอร์ช็อตวะ
มะเขือไปแล้วหนึ่งตรงขบวนการเป่าวุ้นจิ้นไปแล้วฮะ
ไอ้ดูตูตก
ไอ้แบงค์ไปเลยแบงค์ไปแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเบบี้โดนว่ะ
โอ้โห
ลงดีลงดีหลังเลยไม่โดน
มานามันคนละกิจมันคนละกิจเท่าไหร่กันวะเฮ้ยเว้ย
เลยสามที่
ได้เหมือนกัน
กันไว้กันไว้
โอ้โห
เหี้ยเนี่ย
เป็นคอกเอาอีกมาดิ
นิ่งหน่อยนิ่ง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 
มูลาดเหล่าฟรีปะเนี่ยมูลาดเหล่าฟรีปะเนี่ยเฮ้ยปิกาจูไม่เห็นมูลาดเหล่าฟรีเหล่าฟรีน้อง
คิ้วจัว
เหล่าฟรีน้องเหล่าฟรีน้อง
จัด
เหล่าขบวนการเป่าวุ้นจิ้นวิ่งน้อง
นักแข่งหรือเปล่า
เต่าชอบกินไข่เต่าน้อง วิ่งชนได้น้อง
ชินจังชินจังเข้าสิง
โอ้โดน
เอ๊ะมูหลานวิ่งโคตรวิ่งโคตรผิววิ่งโคตรผิว
ราชาหนึ่งสอง
โอ้ยเขาไม่ได้เลยตึงอ่ะ
ตึงจัด
กูเสีย
เฮ้ยรัก
โดนนี่
ไอ้นี่ด้วยเหรอ
อะไรนะ
ไอ้เล่น TS ไปแล้วก็คุยดีกับเพื่อนไปได้ด้วยเหรอสุดยอด
ฮะคืออะไรครับ
ฮะ
เลยรักมึงพูดไปด้วยได้เลยเหรอ
จัด
มาแล้วใจแอนใจแอนฟ้าจัดให้ฟ้าจัดให้
มาแล้วบิซซี่มาแล้วอุ้ย
เต็มหลอด
อุ้ยตัดก่อน
ไอ้เฮียบอสนะโคตรถึกจัดเลยเฮียบอสอะตายแล้วปี
ปิกาจูกูไม่มีมานาเล่นเลย
อีก็ไม่ตายเลยอ่ะไอ้เหี้ย มาดูในริวกาดิ
โลกมันดีมันเยอะเกิน
ไอ้นิวโปรโมทไอ้นิวโปรโมทดิใส่ของ
บิซี่เต็ม
ใส่ของแชมป์ใหม่
ใจแอนมาแล้ว
อีแตกไอ้นิวโปรโมทดิ
โอ้โหใจแอนที่อี
แต่มา
กระบวนการเป่าวุ้นจิ้นเหลาฟรีเป่าวุ้นจิ้นเหลาฟรีเป่าวุ้นจิ้นเหลาฟรี
แฮนคอกยัดไปอีกหนึ่งหลอด
เป่าวุ้นจิ้นเหลาฟรีเป่าวุ้นจิ้นเหลาฟรีเฮ้ย
เดี๋ยว
มันเหลา
โดนดูดหมด เนี่ยไปอี
อีพร้อมกัน
ใส่ตรงกลางว่ากระบองมันก็รออีสวนอ่ะก็ตาย100%ไป
หยุดเติมบอกกันแล้วอ่ะ
มาแล้วใจแอนได้เข้าสักทีเถอะ
บิซี่มาแล้วบิซี่มาแล้ว อุ้ย อุ้ยบิซี่มาแล้ว อุ้ยบิซี่เอาหมดเลย
รัว
อุ้ย
อุ้ย
ไหลๆว่ะ อุ้ยเอาไม่ตายด้วยอ๋อมัน
อุ้ย
ไม่ตุยด้วย ไม่ตุยด้วยเรียบร้อยแตก อุ้ยนาเดียว
โอ้โหโดนเตะเฮียจังหวะไม่ได้
กระบวนการเป่าวุ้นจิ้นไม่
เหี้ยแตก
แตก
แตกว่ะ
เป่าวุ้นจิ้นเฮียสามตัวบุกเป่าวุ้นจิ้นหมดเลยปะเนี่ย
กูดันมาแล้วด้วย
หรือเปล่า
เอาว่าเอาว่า กูน่าจะแทงเบบี้ว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ขโมยทุบกลับอีก
ฟาดซอสสอง
โอ้ยรับไปเล่นให้แล้วบอกว่าหน้าแทงเบบี้เหี้ย
แล้วเขายอดกันยังไงวะเขาก็เจอกันรอบแรกเนี่ยหยอดได้ไง
บิซี่ไปแล้วขึ้นบน
เอาไปสักอย่างนี้ไข่วะ
อุ้ยบิซี่แถบจออยู่โทษที
อุ้ยโดนดงโดน
เฮ้ย2-1-2อ่ะ2-1-2อ่ะ2-1-2อ่ะ
อะกิ้วหลบได้เมียตบยังหลบทันเมียตบยังหลบทันเว้ย
อุ้ยเข้าใหญ่
มากที่หลอดเลยเหรอ
แรง
เฮีย
นี่ของแชมป์ใหม่ปะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
แต่ขาดลอยนะวันนี้
เอาแล้วเอาแล้วเบบี้
แก้เกมยังไง ไอ้บอสคนเดียวเอาบ่ออยู่อ่ะพี่ตินดูดิ
เออวันนี้แม่งมาตึงว่ะ
ไอ้บอสคนเดียวอ่ะดูดิ
ไปเหี้ย
ดูดิดูไอ้บอสคนเดียวอ่ะ อย่าให้มันมีโลกกันอีเฮียเนี่ยปีศาจ
อัพของด่วนๆอัพของด่วนๆอัพของด่วน
เลื่อยสแปมมาไม่โดนนะฮะเมื่อกี้ นี่เคเว้ยจัดให้เป่าวุ้นจิ้นจัดให้ชอบกินไข่เต่าหรอ
ๆเคเคไม่ตายเอเอเอ้ามันคิวทำไมวะไม่เอไปเลยวะเคเค
ไอ้บอสยังไม่หล่นนะหมดบ่อแล้วอ่ะ
โอ้
มาเขือ
เสือหมดหลอด
ไอ้บอสยังไม่ตายอ่ะมึงดูดิรักมึงดูดิเมื่อกี้ยืนเป็น10อ่ะไอ้บอสยังไม่หล่นอ่ะ
กูเห็นแล้ว
โคตรถึกไอ้เหี้ย
ไอ้นิวโปรโมทดีใส่ของแชมป์9ชิ้นอีโลกันอีแตก
โอ้หมดเหี้ยกูยังไม่รู้เลยของแชมป์ที่อะไรบ้างนี่
กูไปหามานาเขาหามานากันไม่ได้เลยว่า
เฮ้ยยังไม่ขาดไม่ขาดพลิกได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เอาเวกทำให้ดูแล้ว ไอ้บอสยังไม่ตายอีกเหรอหน้าด้านชิบหายเฮียเนี่ย หลับตาเล่นแม่งยังไม่ตายอ่ะไอ้บอส
ราชาโจรสลัดเต็มหลอดไหมเอาไม่เต็ม โดนอุ้ย อุ้ย
ก็จะไปบนโลก
จะดูดอีด้วยเฮีย
อุ้ยแต่ถ้าเบบี้ชนะ รอบนี้ก็มันอยู่นะแต้มก็แบบกลับมาสูสีปะ
มัน
เดือดอะเดือดอะเรียกว่าเดือด
แก้ม ก็ตามมันห่างอุ้ยเบบี้นำดิเพราะว่ามันชนะรอบแรกอ่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยเกิดเรื่องอะดิอัพของอะดิ
อย่างนี้ก็มีการอัพของอะดิ
แต่เราของเราหมดแล้วดิไม่มีขายแล้วดิทำไงอะ
ทำใจครับ แข่งใหม่อาทิตย์หน้าอุ้ยข่าวหลุดอีกละ
ก็เลยไอเวนมานาเต็ม เข้าได้เปล่า
มับ
นี่
อุ้ย
ตายง่ายอะ
ยังไงยังไงยังไงมับไปอีกทีนึงยังไงครับ ยังไงมับ
ไอ้เหี้ยสงสารนรกไม่ไหวไอ้เหี้ย
จิ้วหลบได้เมียตบยังหลบได้เมียตบยังหลบได้มาตีโอ้โหหลบไม่ได้
แต่เบบี้ไม่เปิดเลยเว้ย
อุ้ยแล้วดู
ครับผม
อุ้ย ยกเฮียยกกี่ตัวน่ะ
อุ้ยเต็มหลอดโอ้โหบิซี่เต็มหลอด
ไม่เติมเลยน่ะแก้ว ทิ้งเลย
ไปแล้วก็เลยเวน
แอนคอมไปแล้วต้อง
กูน่าจะแทงเบบี้
อ้าวกูแทงเบบี้ไม่ใช่เหรอวะ
พวกเราแทงเบบี้หมดเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อะไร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 
อะคืออะไรครับผม
เดือดบอสเข้าบ่อแล้วเลือดมันแค่นี้ก็เอามันไม่ลงอ่ะ
หลุดแล้วมูลาดโอ้ดิ อุ้ยหมูตัว
โอ้โหมูลาดหนึ่งวิกเตอร์หนึ่ง
เอเวอร์หลุดอีก
โอ้โหบิซี่เต็ม
รอดตัว
ไม่น่าได้บน
โอ้บีซี่ไปแล้ว
บนได้บนได้บนได้มูลาด
เมียตบยังหลบทันเลยเมียตบยังหลบทันเลยมาสิ
อุ้ย
อย่าเฮ้ยไอ้นิวมึงดูบิซี่ข้างบนไอ้นิว
24โกเนี่ยมันไปได้ไงวะ
มึงรอดูบิซี่ข้างบนกูบอก
มันเล่นเสร็จเลย24อ่ะ
มึงรอดูบิซี่ข้างบนมึงรอดูบิซี่ข้างบนไอ้นิว
เร็ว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 รีบอี
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แตก
มาแล้วมาแล้ว
มันเยอะไปไหนวะเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย กี่เควะไอ้สัตว์เอ้ย SP เยอะขนาดนี้
เฮียพี่มันกระจึงหนึ่งแม่งอีได้3-4 ทีพ่อมึง
ถ้าใส่ของแชมป์9ชิ้นมีแตกอ่ะเมื่อกี้เสาอ่ะ พูดเลย ของแชมป์
เฮ้ยเฮ้ย
ทำกันอีกเหรอ
แฮนค็อกเอาแตกวะเนี่ยหรือปั๊ม damage ก่อนอ๋อขอปั๊ม damage ก่อนละกันเดี๋ยว damage ไม่ทัน มูลาดโชว์ผิวหน่อยขอวุ้นสิ้น ไปดิชอบกินไข่เตา
แม่งเอาอยู่
ตัวนี้นักแข่งแล้วเนี่ย
ขาดจัดเอ้ยขาดลอย
อุ้ยมะเขือเต็มหลอดอุ้ยมูหลาดไม่เก่งเหรอวะ
มูหลาดก็ได้อี มูหลาดก็ได้อีไง
ออกไว้ก่อนได้ดีทุกคนไอ้เฮีย
อุ้ย
อุ้ย สวัสดี
อุ้ยปิกาจูหมดหลอดอะไรของปิกาจูนะไหวอะเป้าไหวอะเป้าไอ้อ้วง
เอาแล้วดันแล้ว
นี่ไง
มานาเต็มอะลั่นๆอะ
เอ้ดันมาเล่นฝั่งนี้แล้วเรียบร้อย
กลางสะพานนี่
แบกยูตะโกนปิดเกมแล้วไอ้นิวเดี๋ยวปิดเกมแป๊บ
โทนาโดล่าเนี่ยเล่นดีกว่า
เปล่าแบคิวตะโกนนวดนวด15 นาทีเต็ม
อืม
อ่ะตอนปิดเกมก็ต้องไอ้นี่ดิ
ไอ้แต่ไม่มีสะพานแล้วอ่ะ
อุ๊บ
ปวดไม่วะไอ้สัส
ทุบ ทุบมาดิ อุ้ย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 ทุบอีกทีเอา
อุ้ยแล้วโดนโยกโอ้โห
มูลาดมูลาดเป่าบุญจิ้นชอบกินไข่
ไอ้บอยบอย
เป่าบุญจิ้นชอบกิน
เออ เอาวะ
สะกิดหรือเปล่าวะสะกิดหรือเปล่าวะ
อุ้ยแล้วโอเวอร์ช็อตเข้า
ไม่ ไป
โอ้
เออโดนหมด
อย่างเงี้ย
หมด
แต่โอ้
เรียบ
ยี่เปิดไม่ได้
รับตังค์ครับ
รับตังค์ครับ
รับตังค์ครับรับตังค์แบบชิวๆครับรับตังค์แบบชิว